สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้าของมื้อ วันที่2ค่ะเดือน กรกฎาคมนะคะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดมีแนวทางมาเว้าสู่ฟังแล้วเป็นความฝันของเบิ่งแล้วรวยนี่แหละพี่น้องคะเป็นความฝันของเบิ่งแล้วรวยเนาะฝันแล้วเมื่อคืนนี้นึกว่าสิบ่ได้ฝันเนาะพี่น้องเพราะว่าฝนตกแล้วหลังคามันรั่วน่ะนะพี่น้องคะสังกะสีของแอดมันรั่วเนาะฝนมันก็ตกใส่ที่นอนแอดพอดีนะคะพี่น้องคะแต่ว่าก็ฝันอยู่นะคะพี่น้องแอดสิมาบอกสู่ฟังเนาะแนวทางของเบิ่งแล้วรวยเข้ามา3งวดแล้วเด้อพี่น้องเด้องวดแรกนะคะที่เข้า20นั่นพี่น้องแอดก็ฝันได้202บ้านเลขที่แอดนี่202นะคะงวดแรกก็คือเข้า20เนาะเข้าตัดเลน20แล้วก็งวดที่2เนี่ย แอดก็ฝันเห็นพ่อเลี้ยงแอดซึ่งเพิ่นเสียชีวิตไป15ปีแอดบ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยงวดนั้นฝันเห็นเพิ่นอายุตอนที่เพิ่นเสียชีวิตเนี่ยก็คือ60เพิ่นเสียชีวิตอายุ6ตอนอายุ60ปีนะคะอันนั้นคืองวดที่2นะคะเข้ามา6 6 6006เนาะแล้วก็งวดที่ผ่านมาเนี่ยก็เข้า19แอดให้หา19เนาะแอดที่แอดฝันเห็นว่าพ่อของเบิ่งแล้วรวยพ่อแท้ๆเนี่ยฝันเห็นเล่าขี่จักรยานเสียหมอบว่าสิไปกดเงิน อันนั้นแอดก็เลยแปลเป็น519นะคะเข้ามา3งวดแล้วเด้พี่น้องเมื่อคืนนี่ฝันแล้วพ่อแม่พี่น้องคะฝันแล้วนะคะเดี๋ยวสิมาบอกสู่ฟังว่าฝันแบบใด นะคะ ฝันแบบนี้ค่ะพี่น้องคะฝันแบบนี้เนาะหลังจากที่แอดปล่อยแนวทางไปนะคะแอดให้เป็นเลขติดก่อนนะคะเลขติดมี291630พ่อแม่พี่น้องคะ291630เลขติดเนี่ยของแอดเนี่ยแอดบ่ได้ไปลอกผู้ใดนะคะแอดมีสูตรของแอดนะคะพอ มือประกาศผลเนาะแต่ก็หลังจากนั้นหลังจากประกาศผลแล้วแอดลงแนวทางชุดนี้ เลขติดเนี่ยแอดลง หลังจากของปู่ยาเทวดานะคะแอดลงจากของเพิ่นเนาะแต่ว่าแอดมีเลขติดอยู่แล้ว แอดลง มื้อคืนวานนี้ นะคะแอดลงเลขติดนะคะมื้อนี้แอดก็เลยฝันมื้อคืนนี่สนิทพ่อแม่พี่น้องคะเลขติดมี291630บัดนี้ความฝันมันมาตรงกันที่พี่น้องฝันจังใดพ่อแม่พี่น้องคือสิอยากฟังแหละเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อยากฟังบ่อยากฟังกระตู้เอาว่าพ่อแม่พี่น้องอยากฟังสิมาบอกสู่ฟังนั่นเด้พ่อแม่พี่น้องคะเมื่อคืนนี้ฝันเปิดฉากมาจังใดบ่รู้ ฝันว่าแอดย่างไปกับผู้ชาย2คนนะคะผู้หนึ่งผู้หนุ่มอยู่ผู้หนึ่งผู้เฒ่าผู้เฒ่านี่แอดในชีวิตจริงนี่แอดรู้จักเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นเป็นฝรั่งเพิ่นเป็นสามีของ คนในบ้านนี่ล่ะแอดนับถือแอดเอิ้นเพิ่นว่ายาย เพิ่นเฒ่าแล้วนะคะชีวิตจริงนี่เพิ่นเฒ่าแล้วแต่ก่อนนี่เพิ่นเคยมาอยู่ในหมู่บ้านแอดนี่ล่ะบัดนี้เพิ่นก็เลยพากันไป กับคุณยายนะคะ เพิ่นก็เลยไปอยู่ออสเตรเลีย ตอนนี้เพิ่นอยู่ออสเตรเลียทั้งผัวทั้งเมียเพิ่น จั่งใดไปฝันเห็นเพิ่น ฝันเห็นเพิ่น ตัวจริงเพิ่นนี่สิเป็นคนออกท้วมๆแหน่ แต่ว่าในความฝันนี่เพิ่นสิเป็นเพรียวๆ บ่ทันได้เฒ่าปานนี้ แต่ว่าเพิ่นเฒ่านั่นล่ะ แต่ว่าในความฝันนี่บ่ทันได้เฒ่าปานใดนะคะ แต่ว่าแอดก็สิตีว่าเพิ่นเฒ่าเนาะพี่น้อง ฝันว่าย่างไปกับผู้ชายสองคนนี้ ตอนแรกย่างไปก็สิเป็นพื้นเรียบๆเด้ พื้นเรียบๆ คือจั่งเฮาย่างถนนธรรมดานี่เนาะ คือจั่งเฮาย่างถนนธรรมดานี่ เอาไปเอามาจั่งใด บัดนี้ จั่งใดไปคือจั่ง อู้ย เป็นตาย้าน ย่างขึ้น แอดย่างขึ้นไปเนี่ยกับผู้ชายสองคนนี้เนาะ กับฝรั่งกับเด็กน้อยอีกผู้หนึ่ง เด็กน้อยคนนี้ประมาณ 30 ล่ะ เพิ่นแบกกล่องอยู่ทางไหล่เพิ่นจั่งซี้ กล่องเป็นสี่เหลี่ยม เพิ่นแบกขึ้นไหล่เพิ่นจั่งซี้เนาะ นี่ กล่องบ่ใหญ่ปานใดก็ส่ำนี่ล่ะ เพิ่นแบกขึ้นจั่งซี้นะ เพิ่นแบกไปนำ มันมีกล่องเดียว บัดนี้ขึ้นไป ตอนแรกมันก็เป็นถนนเรียบๆ ถนนคือเฮาย่างธรรมดา เป็นถนนธรรมดาเนี่ย บัดนี้จั่งใด เหลียวลงข้างล่าง หม่องนี้แอดก็เห็น แอดเห็นเป็น มันเป็นคือโคกนี่ไหมพี่น้อง มันเป็นคือโคกนี่ มันเป็นโขดหิน เป็นโคก เป็นโขดหินที่มีน้ำผ่าน แต่ว่าในความฝันนี่บ่มีน้ำผ่าน หมายถึงว่าแอดเว้าสู่ฟังว่ามันสิเป็นจั่งซั้น หินมันสิเป็นเรียบๆ มันๆ เนาะ เป็นคือจั่งเฮาไปโคกนี่ล่ะ มันสิเป็นหินเรียบๆ มันๆ จั่งซี้ แล้วก็สิมีหลุมเด้ บัดนี้หลุมอยู่สามหลุมซั้นเด้ มีหลุมอยู่สามหลุม หลุมอยู่ในโขดหินน่ะนะ สามหลุม แล้วพี่น้องรู้บ่ว่ามีหยังอยู่นั่น มีปลาขาว ปลาขาวที่มันเกล็ดถี่ๆ นั่นน่ะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าปลาขาวอีหยัง เกล็ดถี่ๆ นั่นน่ะ เต็มมอลอทั้งสามหลุมซั้นเด้ หัวสักเข้าไปในหลุมนั่นน่ะพี่น้อง เต็ม เต็มจนล้นออกมานั่นน่ะ แต่ละหลุม แต่ละหลุมน่ะมีสามหลุม หลุมอยู่โขดหินนั่นเป็นกลมๆ ซะเด้ กลมเลยบ่มีเบี้ยวจักอัน กลมๆ แล้วมีปลาขาวนี่ล่ะ ปลาขาวที่มันเป็นเกล็ด เกล็ดน้อยๆ โตประมาณส่ำเนี่ย โตประมาณส่ำนี่ล่ะ 3 นิ้ว 4 นิ้วเนี่ย พี่น้อง ถ้าผู้ใดเคยไปตึกปลาสิรู้จัก แอดก็ว่ามันเป็นปลาขาวอิหยัง อิหยังบุ มันบ่แม่นปลาขาวหัวแข็งนะคะ ปลาขาวหัวแข็งมันสิเกล็ดใหญ่กว่านี่ อันนี้เป็นปลาขาวที่มันมีก้างหลายๆ น่ะ แต่ว่าเกล็ดมันสิน้อยๆ น่ะนะ บางคนก็สิรู้เนาะ บ่รู้ว่าปลาขาวหยัง แต่เอิ้นว่าปลาขาว นั่นล่ะ เอิ้นว่าปลาขาว อยู่ในหัวสักเข้าไปในหั้น ในหลุมนั่นเต็มมอลอแม่แลอยู่ บัดนี้ แอดว่าสิข้ามเด้ บัดนี้ แอดว่าสิข้ามไปฝั่งทางพุ้น ตอนแรกย่างไปมันเป็นถนนเรียบๆ เอาไปเอามาว่าสิข้าม ป๊าด เดี๋ยวลงไปมันเป็นเหวซั้นเด้ มันเป็นสูงๆ ซั้นเด้พี่น้อง สูงๆ แล้วก็มีพวกต้นไม้จ้ะ ป๊าด แอดตกใจว่าสิข้าม แต่ว่าบัดนี้ก็เลยเอา แอดใส่รองเท้าเนาะคือรองเท้าหนังนี่ล่ะ แอดเอาเหยียบไปเหยียบหม่องสิข้ามนั่นน่ะฝรั่งผู้นั้นเพิ่นก็เลยสิเอามือมาจับมือแอดว่าให้ข้ามไปจังซี้นะบัดนี้แอดก็เลยบ่ได้จับมือเพิ่นแต่ว่าแอดข้ามไปเองนะคะรอยต่อหม่องภูเขามันก็ส่ำนี้ล่ะมันบ่ได้ห่างกันมันส่ำนี้แอดเอาขาย่างข้ามไปจังซี้นะฝันส่ำนี้ฝันส่ำนี้เด้ ฝันส่ำนี้หนึ่งแต่ว่าเว้าคือจั่งอธิบายละเอียดนิดนึงคือจั่งว่ามันยาวเนาะแต่ว่าฝันส่ำนี้ฝันว่าไปกับผู้ชายสองคนแอดผู้หนึ่งแล้วก็เพิ่นสิ เหลียวลงไปพื้นมันสิเป็น เหลียวลงไปหม่องพื้นเนี่ย ตอนแรกมันเป็นเรียบๆเนาะเหลียวลงไปหม่องพื้นจั่งใดคือว่าเป็นโขดหินแล้วก็เป็นเหวแล้วก็มีปลาอยู่ในหลุมเอาหัวสับเข้าไปในหลุมนั่นสามหลุมซั้นเด้ นี่ล่ะความฝันก็มีประมาณนี้นะคะ ฝรั่งผู้นั้นเพิ่นเป็นผู้เฒ่าแล้ว บัดนี้พี่น้องคะ อันนี้ความตั้งใจแอดว่าสิซื้อแอดสิจับคู่ให้30อยู่แล้วบัดนี้แอดไปฝันเห็นปลาเสียบอยู่ในหลุมนั่น พอดีพี่น้องเลขติดนี่แอดปล่อยก่อนผู้ใดเลยเด้อพี่น้องเด้อแอดปล่อยก่อนผู้ใดเด้อแอดบ่แม่นว่าไปเห็นของปู่ป่าช้าแล้วแอดเอามาลงบ่แม่นเด้ออันนี้แอดปล่อยตั้งแต่คืนวันที่16พุ่นนี้พี่น้องผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะคะสิรู้ว่าแอดปล่อยคืนวันที่16เลยแอดบ่ได้เอาของผู้ใดบัดนี้มันมาฝันผันมาฝันตรงกันอัน30นี่เพราะว่า อันที่อยู่เทิงภูเขาเนี่ย ที่หม่องก้อนหินเนี่ยมันสิเป็นสามหลุมสามหลุมก็มีปลาอยู่ในหั้นบัดนี้แอดก็ได้สิแปลแบบนี้พี่น้องคะพ่อแม่พี่น้องแปลจั่งใดก็อย่าลืมบอกแอดพร้อมแอดแปลเป็น830นะคะพี่น้องคะ830 8มาแต่ไสมาแต่ปลา ในนี้มันบ่มี8มันมีแต่30ในนี้มันมีแต่30มันบ่มี8แต่ว่าที่แอดฝันนี่แอดเห็น8แอดแล้ว8ใส่เป็น830 830แล้วก็ผู้เฒ่าฝรั่งผู้นั้นแอดตีเป็น9เนาะ ตีไป9ฝรั่งผู้หนึ่งแล้วก็แอดกับผู้ชายคนนั้นเป็น2แอดก็เลยตีเป็น912แล้วก็916เพราะว่าผู้ชายผู้นั้นเพิ่นแบกกล่องขึ้นจังซี่นะแบกกล่องขึ้นมาจังซี่เนาะ อาจสิเป็น9มันสิกลับลงมาเป็นกลับหัวลงเป็น6แอดก็เลยตีเป็น912 916แล้วก็โตที่แอดสิตามก็คือเลขของน้องชายแอดที่เขามาบอก521กับ522แต่ว่าแอดสิเอาแต่เฉพาะ21กับ22แล้วก็ตัด30ออกมาจังซี่นะพ่อพี่น้องคะเอาพี่น้องเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาบอกแอดพร้อมนะคะ อันเลขติดนี่แอด ปล่อยตั้งแต่คืน16นี่เด้พี่น้องบ่แม่นว่าโอ๊ยเบิ่งแล้วรวยเห็นของปู่ป่าช้าได้730สิมาเอาคือบ่แม่นแอดปล่อยตั้งแต่คืนวันที่16เลยผู้ใดได้เบิ่งก็สิรู้ว่าแอดปล่อยก่อนปู่ป่าช้าอีกต่างหากนะ30นี่ที่มันมีเลขติดนี่30นี่แอดบ่ได้ไปหลอกของไปทั้งนั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะแอดมีสูตรของแอดอยู่บัดนี้แอดสิให้พ่อแม่พี่น้องมาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ เอาพี่น้องคะ อันนี้เป็นเลขติดนะคะ ที่แอดปล่อยคืนวันที่ 16 นะคะ คืนวันที่ 16 หลังจากประกาศผลแอดปล่อยแล้ว แอดปล่อยมื้อคืนวานนี้นะคะ มี 291630 เลขติด ชุดนี้อาจสิมาทั้งบนทั้งล่าง 291630 นะคะ อันนี้เป็นเลขติดที่แอดปล่อยนะคะ พี่น้อง บัดนี้จับคู่มื้อนี้นะคะ พี่น้องคะ แอดก็เอาเลขติดมาเขียนไว้พร้อม 291630 นะคะ 291630 แอดก็เลยจับคู่แบบนี้ตามความฝันนะคะ พี่น้องคะ แอดแปลเองเนาะ <laughs> แปลเองบ่รู้ว่าสิผิดหรือสิถูกก็บ่รู้คือกันนะคะ พี่น้องคะ แต่ว่าแอดก็แปลแบบนี้ 830 นะคะ ปลาแล้วก็ปลาอยู่ในสามหลุมเนาะ อยู่ทางภูเขา 830 912 916 แล้วก็ 21 กับ 22 แอดตามแนวทางของน้องชายที่มาบอกงวดที่ผ่านมานี่มันบ่เข้านะคะ แอดก็เลยตามงวดนี้ แล้วก็ 30 ก็ตัดออกมานะคะ พี่น้องคะ เพราะว่ามันอยู่ในเลขติดของแอดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาฝันตื่มมื้อคืนนี้ว่าเห็นปลาซักหัวเข้าไปในหลุมนั่น ปลาขาวเต็มทั้งสามหลุมมอลอ พ่อแม่พี่น้องคะ อยู่ทางภูเขา อยู่ทางภูล่ะ มันเป็นเหวน่ะ พี่น้อง แต่ว่ามันสูงอ่ะ ค่ะ พี่น้องคะ บัดนี้นะคะ แนวทางของเบิ่งแล้วรวยเนาะ งวดที่ผ่านมานี่เลขติดเลขวินของแอดเข้า 91 ปกติอันเนี้ยเลขวินนี่มันบางเทื่อบางงวดมันสิเข้าทั้งสอง ทั้งบนทั้งล่างเลยเด้พี่น้อง แต่ว่างวดนึงเข้าทั้งล่างอย่างเดียว บัดนี้ก็เลยจับคู่เข้าตัดเลน 19 91 นะคะ พี่น้องคะ ซึ่งเป็นงวดที่ 3 สำหรับงวดที่ผ่านมางวดนี้สิเป็นงวดที่ 4 หรือเปล่าบ่รู้คือกัน ให้พ่อพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอนะคะ บางคนสิว่า โอ๊ย เบิ่งแล้วเห็นปู่ป่าช้าปล่อย 730 ก็สิมาปล่อย 30 นำ บ่แม่นจ้ะ อันนี้แอดได้ก่อนปู่ป่าช้าอีก แอดปล่อยคืนวันที่ 16 เลยนะคะ ปู่ป่าช้านี่ ของก็สิปล่อยมื้อเช้านี่ ของแอดนี่เลขติดปล่อยตั้งแต่คืนวันที่ 16 เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ไปหลอกผู้ใดทั้งนั้นนะคะ ของแอดมีสูตรของแอดเองนะคะ พี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางความฝันของเบิ่งแล้วรวยนะคะ ซึ่งฝันเมื่อคืนนี้เนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องคะ อย่าลืมนะคะ นำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง และก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับคลิปนี้บ่ได้ฟันธง บ่ได้การันตีว่าสิมาหรือบ่มาจั่งใด บ่รู้คือกันนะคะ แต่ว่าฝันแบบนี้ก็เว้าสู่กันฟังแบบนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอา ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ